นี่นะครับ มื้อนี้เฮาสิมี นัดล้างตานะครับเมื่อคืนนี่ใจแอนนี่นอนมาแล้วเล่นบ่เมื่อคืนนี่
น้ำบลับ
โอ้ยอยากแก้มือแห้ง เอ้ยเป็นไงเฮาเฮาแชมเปี้ยนนี่แชมเปี้ยน
ครับ
สบายเนาะ มื้อนี้แก้มวยมาอีกต่างหากนี่มื้อนี้ทีมกันเดียวกันครับนี่ทีมของหัวหน้าค่ายได้ครับนี่ครับเสียนได้ครับนี่เก่งแดงเสียนนะครับ
ผมทีมกันผม
แมนครับแมนทีมนี้ครับนี่ทีมนี้นะครับนี่นะครับนี่
นี่ไง
แมนครับทีมนี้ครับบอกสอนให้ดีนะสู้สอนให้ดีเข้าใจปะ
เอาผม
สอนให้ดี อันนี้กรรมการนะครับ กรรมการท่านหนึ่ง ลีนะนะครับ กรรมการนะครับ ผมนี่เป็นกรรมการ
ตีครับมวยสิง
อันนี้กรรมการที่สองเลมินะนะครับ คือยกละสิบแต้มนะผู้ใดชนะได้สิบผู้ใดแพ้ได้เก้าเบิ่งเอา เข้าใจปะ ตัดสินดีๆเข้าใจปะ
โอ้
นะครับมื้อนี้นะครับ นี่นะครับมือว่านมือกรเท่าไรสดไปนะครับ เอฟ ซี บอกว่า คือบ่ซื้อไม่แน่นัวไอ้ กระสอบนะครับมีคุณยาย แม่เฒ่าอยู่ญี่ปุ่นเห็นก็เลยซื้อให้นะครับนี่ครับ อย่างสวยงามนะครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้มาล้างตานะครับ ล้างตานะครับใจแอนบอกว่านอนไม่หลับนะครับใจแอนนอนไม่หลับนะครับ เดี๋ยวเจอเอาเอาเข้าไปพี่เลี้ยงออกมุมครับออกมุมครับออกมุมครับผม โนบิตะอยู่นี่นะครับ มุมแดงนะครับ มุมแดงนะครับ เป็นแชมป์นะครับ เป็นแชมป์ แชมเปี้ยนอยู่มุมแดงนะครับผม
ยกแรกก็ให้ ให้
ตัวสนักเออแรกก็สิ
แล้วก็ยกที่สองให้คือกัน
ครับผม อย่าดูกันนะ กรรมการกรรมการจะลอกกันนะครับ กรรมการครับ กรรมการจะลอกกันนะครับเออ โอ้สวมฟันยางเลยครับ ทีมนู้นนะครับเป็นสวมฟันยางครับ ของของของเรามีไหมครับ ฟันยางครับ ของเรามีไหมครับ
นี่อ่ะ
ไม่ไม่ไม่ใส่เราไม่ใส่มัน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 แรง นะครับมือนี้นะครับ เอาแล้วเอาแล้วนี่ครับเตรียมตัวอยู่นะครับ เตรียมตัวอยู่ ออกเสียงดังๆนะครับ เสียงดังๆนะครับ
เฮ้ยหนึ่งสองก็ที
อย่าลืมนะอย่าลืมนะเข้าใจปะ หนึ่งสองว่าหวดเลยหวดแต่มันมันยกบังต้องหวดสาย อันแห้งเลยวะ นี่นะครับ อ่า เอาแล้วนะครับเอาแล้วนะครับ เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวครับ กรรมการครับ กรรมการระฆังครับ กรรมการระฆัง พร้อมยังครับ เช็คเสียงหรือยังครับ เช็คเสียงเรียบร้อย
ตั้งกับขึ้นก่อน
อ่าโอเคครับ มีมีหนึ่งหมื่นครับ มีหมื่นหนึ่งครับ ฝนไหมหนึ่งหมื่นหนึ่งเอาเดี๋ยวพันดี
มีจังหวัด
โอ้ยมันมีจักบาทไปไหม
พูดได้แก่มากตอนนี้
นี่นะโอเคครับเตรียมตัวครับ นี่ขีดเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเปิดเปิดไฟอ้อมเลยเปิดไฟอ้อม รอแป๊บนะครับ รอแป๊บนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับโอ้โห ผู้มาท้าชิงตื่นเต้นแล้วครับตื่นเต้นเลยโอ้โหนี่แชมป์นิ่งมากครับแชมป์นะครับทีมผมเองครับนี่ แชมเปี้ยนนะครับโอ้โห นะครับนี่นะครับ เอาไว้มาถามกรรมการมาถามพี่เลี้ยงยังดี สิบกับเก้าลูกผู้ใดชนะให้สิบแต่ละยก คิดว่าผู้ใดชนะเบิ่งเอาเข้าใจบ่
แพ้แพ้ให้เก้า
แมน
จัด
ไม่ไม่เข้าใจครับ
อืม เอ้ยเอามาครับมามาครับเตรียมตัวครับเตรียมตัว พยายามอย่ามามามุมกล้องนะครับผม เอายกที่หนึ่งเริ่มเอาแล้วครับมาแล้วสามยกนะครับสามยก เสมอมีมีต่ออีกหนึ่งยกนะครับเอาแล้วครับ
อ๋อใจเย็น
มองใดเขาเห็นมองเก็บมันอยู่ตัว
ตาดีๆ
ตามแผนตามแผน ตามแผนครับผมมุมแดงนะครับมุมแดง
แล้วว่า สองตัวอย่างเขาขี่ไว้
โอ้ย
ไม่ต้องไปขี่
มาชิงแชมป์เขาไม่เดินก็เรียบร้อยดีครับแพ้นะครับชิงแชมป์เออ
ขาไว้กับพ่อ ขี่ขาไว้กับพ่อ
เอออะไรนิ่งแล้วเออ
ขี่ขาหน้าดิโอ
โอ้โห ขวาตายท้ายทบโอ้โห
เจี๊ยบเอ้ย
โอ้โหวันนี้แก้ทางมาดีหรือเปล่าครับ
ใจเย็นเนาะใจเย็น
อันนี้โดมิตาเออ
เขายิงกระเตะ
เอ้ยเอ้ย ก้าวแรงนี่ก้าวขวาฟาดซ้ายลงไปดิ
เขายิงมาเขาเตะรับเลย เขายิงมาเขาเตะเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาแล้วสอง
ยัง
เอาแล้วเอาแล้วว่าเป็นอย่างเป็นตัว อืมแล้วไม่ตีน้ำโอ้โห มาหนักเหลือเกินครับผู้ท้าชิงมาหนักเหลือเกิน เออนี่เอ๊บนี่ แชมป์เก่าแชมป์เก่าครับแชมป์เก่า
เยี่ยงไปตีไหม
เตะดิไว้ดิเป็นแม่ก็ยัง
ยิบตึ๊ก
เตะ ดอกสุดท้ายใครได้ครับโอ้โหเอ้ย เอ้ยอ้าวอ้าวอ้าว
เยี่ยงไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยต่อยกันสามยกนะครับคุณจะเล่นนะครับ
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ยไปลงครับไปลงโอ้ย
วัดเอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปลงครับโอ้ย
วัด
ไปลงครับโอ้ยกองเชียร์มันเหลือเกินนะครับ โอ้ย
เฮ้ยเตะวัดเลยเตะมาเขาทีบดิ
โอ้
เฮ้
โอ้แม่เอามวยคู่นี้ต้องต่อยกันห้ายกนะครับเพราะชิงแชมป์นะครับลืมไปครับเอาอุ่นเครื่องไปก่อนนะครับต่อยกันห้ายกนะครับผม
ย
ลืมนะครับมวยคู่นี้
ซับดี
ต่อยกันห้ายกนะครับเป็นห้ายกนะครับห้ายกนะครับโอ
เฮ้
้
ย
ยเฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย ซับขาโต้ไปเลย
เอ๊บอ๊บอ๊บเอ้ยก้าวฟาดดิ โอ้ย
ขาดีๆเขาจะตั้งมัด
เตะ โอ้ย ใส่ ว่าเป็นเลยปะซ้อมอยู่ไหม
ทีบพ่อทีบ
เข่าทางหรอไหม
ทีบ
โอ้ยเฮ้ยยิ้มเขินเขินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกล้องซูมเข้าไปที่หน้าครับโอ้ล้มลงไปครับโอ้โห เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
การดี
เอาแล้วสบายเอาเอาเอ้ย
ๆต้องฟ้า ฟ้า
เอ้ย เลยเฮ้ยเรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อยเบิ้งสภาพแล้วกูท่าคิงมาพอดีแล้วกูเบิ้งแล้วกูท่าคิงมาเฮ้ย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 ต่อยดิโอ้ยไปคุบหัวอะไรต่อยหน้าเลยดิ
บ่ต้องฟ้าบ่ต้องฟ้าแล้วสิเมิด
โอ้ใจแอนนอนมารับครับใจแอนนอนไม่หลับเลยนะครับบอกว่าอยากแก้มือมากครับก็เลยจัดให้เลยครับวันนี้เอาแต่วินครับเอาแต่วิน
ครับ
เอาแต่วินเราจะกินเนื้อย่างกันนะครับมื้อนี้
นอกสเต็กกับทีบเลย
โอ้ยไม่เป็นไรแคมป์เรานิ่งไงเกมเรานิ่งไว้
บ่ต้องฟ้าบ่ต้องฟ้า
มามาโอเคใครเตะโอเค มามา มามา
บอกมาให้ฟ้า
มามา
เย็นดิออกมาก็อย่างนี่
ไม่มี โอเคใครเตะเตะเมสเซจ
โอ้ย
ที่ไว้ที่ไว้ที่ไว้เขามันแชมป์มันที่ไว้ที่วนที่วนอย่าอย่าวนหวดนี่หวดนี่แง่งดี จะตีควายไหม มันหยอกผู้สาวไหมอุ้ยหยอกแห้งหยอกแห้ง นะ
ยิงมาสิก็เตะละดิ
นี่อันนี้ดีดีดี ดูมาดูครับคู่นี้ครับ
ไม่หยังโอ้หลานหลัง
เมสเซจ โยบุคือโยบุคือ
เยอะเกิด
บ่ต้อง
นี่ครับโอ้วันนี้ครับ อันนี้เอาน้ำไม่พี่เลี้ยงโอ้มวยข่อยเนี้ยกินได้มวยของนะครับนี่นะครับ อันนี้นะครับเราแชมเปี้ยนเรานะครับ กินน้ำกินน้ำโอ้อันนี้โอ้ นี่นะครับ อ๋อเฮ้ย เขาทับขาจะไปคุ้มแต่สีข้าวเสียกสีลมไหมต่อยหน้าต่อยยังไม่ทีบอกดีเขาจะว่า โอ้ไม่รู้เรื่องเลยปะ เอาเร็วครับเร็วเร็วเร็วครับเอาเลยเอาเอฟ โอ้ยมาแล้วครับมาแล้วเอาแล้วเอาแล้ววันนี้กรรมการอยู่ข้างล่างนะครับมีสองกรรมการสองท่านนะครับผมโอ้ยโอ้ย เฮ้ยที่รักนางกลัวครับที่รักนางกลัวที่รักนางกลัวนะครับโอ้ยไม่เข้าครับไม่เข้าโอ้ย
บ่ต้องแนมหน้าเออ
กรรมการกรรมการโอ้พี่เลี้ยงไอ้แคมของเก่าอีกแล้วเฮ้ยมันมีหยังอย่าวนออกไปอย่าวนออกไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีหยังมันมีหยังเฮ้ย ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรเฮ้ยคืนนี้ใจแอนขอแก้มือนะครับบอกว่านอนไม่หลับนะครับ
เดี๋ยว
เฮ้ย ออกกันหลายอย่างดิ
ยิงเข้ามาเตะ
หมุนนี่
ยิงยิงปุ๊บเตะเลย
เอ้ย
โอ้ย
ฮะ
โอ้ยเตะเข่าดิเตะเข่าดิ
เดี๋ยว
หลอกมันดิหลอกมันดิ เตะเข่าหลอกมันดิ
โอ้ย เดี๋ยวอยู่ก่อนครับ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 เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บแป๊บหนึ่งนะครับ เรา เราย้ายย้ายเฟรมก่อนนะครับย้ายเฟรมก่อนนะครับ โอ้